สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แจ่มสิมาซั่วขนมเส้นนะพี่น้อง ยำขนมเส้น มีเนื้อปลา เนื้อปลาทู แล้วก็ต้นหอม มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดเลย บ่มีต้นหอมแบบเป็นใบ มีแต่หัวหอม บ่ได้หัวหอม หัวหอมพี่น้อง หัวหอม ปลาร้าต้ม ปลาร้าต้มด้วยตัวเอง ปลาร้าต้ม ถ้ามีเครื่อง ถ้าครบเครื่องอีหลีก็สิแบบว่าขนมเส้นนี่ซื้อมาเมื่อวานมากินกับน้ำยา วันนี้มันเหลือ เหลือเฮาก็เลยสิมายำ ยำกิน ยำขนมจีนแบบง่ายๆ แต่กินได้ อันนี้น้ำปลาร้าพี่น้อง เฮาสิใส่หลายแหน่จักหน่อย 2 ทัพพี 3 ทัพพี ขนมเส้นประมาณเกือบโลละมั้ง ครึ่งกิโลได้ ครึ่งกิโลกว่าๆ ได้ หัวหอมลงไป เอาเนื้อปลาลงไปพี่น้อง เอาเนื้อปลาลงไป อุ้ย ขออภัย แล้วก็สิใส่พริกผง พริกนี่บ่ค่อยเผ็ดพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายๆ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ รสชาติแล้วแต่ตามใจ ใส่ข้าวคั่วนำได้พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วนำ นี่ นี่ 2 ช้อน 3 ช้อน หอมๆ ผงนัวเฮาก็ใส่ไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลา คนใส่กันเทื่อเดียว ใส่น้อยๆ ไว้ หาเทื่อปลาร้าเฮาเค็มเนาะ ก็สิคนใส่กัน อู้ คือมีมือเดียวนี่พี่น้อง เดี๋ยวหาคนมาถ่ายให้ก่อน นี่หน้าตาสิเป็นจั่งซี้ อุ้ยหอม อุ้ยหอมข้าวคั่ว ถ้ามีผักกะหล่ำ แต่ว่ายายแจ่มบ่มักกินกะหล่ำ เพราะว่าเขาใส่ยาหลาย ยายสิเก็บใบชะอม สิเก็บยอดชะอมมากินกับ สิมีถั่วฝักยาวมากินกับ ก็สิโคเล่ โคเล่ โคเล่ พี่น้อง โคเล่ โคเล่ ใส่เนื้อปลา ปลาทูโตหนึ่ง โตใหญ่ เอาไว้ป่นครึ่งหนึ่ง <laughs> ทำอาหารให้มีประโยชน์ ได้หลายอย่าง ถ้าแม่นมีต้นหอมนั่นโรยนี่ กับถั่วฝักยาว มื้อวานซื้อถั่วฝักยาวมา บัดมากินกับอันขนมเส้นหมด ลืม นึกว่าแม่นเหลืออยู่ โอ้ย วันนี้ฉันก็ขี้เกียจเข้าตลาด เราก็กินอย่างนี้ แซ่บคือเก่าพี่น้อง คันน้ำปลาร้านัวก็สิแซ่บคือเก่า เนื้อปลา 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 มาพี่น้อง บัดนี้แล้วแล้ว เสร็จแล้ว มาเด้อค่ะ มาเด้อ อร่อยแบบบ้านๆ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกอีกพี่น้อง ขนมเส้นเกือบกิโล มาค่ะมา ขนมเส้นเจ้านี่ดีดี เส้นบ่ขาด บีบบักนาวใส่ก่อน เสียงผู้ใดหยำแจ๊ๆ อยู่ข้างๆ ผักปลอดสาร ป้ากับลุงเพิ่นเอามาขาย เจ้าของบ่ได้ปลูก ได้ปลูกแต่ผักขา ถ้ามีปลานิลน่ะพี่น้อง ปลานิลต้มมันๆ แต่ว่าผู้บ่มักปลานิลก็สิว่าคาว มีปลานิลจักโตหนึ่งต้มใส่น้ำปลาร้า บักถั่วฝักยาว อันนี้ขาดถั่วฝักยาว ได้ผักกาดหินมาแทน เลียมือพร้อม ผักกาดหิน พี่น้องเคยกินผักกาดหินบ่ วาซาบิน่ะ วาซาบิเมืองไทย แต่บ่แฮงเท่าวาซาบินอก เนื้อปลาอยู่ไส กินได้ทุกผักเด้อพี่น้อง อันนี้หน่อไม้มาจากภูผาม่าน หน่อฮวก หน่อภูเขาเพิ่น เพิ่นเอิ้นหน่อหยังบ่ฮู้ หน่อไม้เพิ่นไปหักเอาเทิงภูอะ แม่นหน่อฮวกบ่ พริกบ่ค่อยเผ็ด ใส่สามช้อนสี่ช้อนบ่เผ็ด ปลอดสารอีหลี ฮอยแมงบ่งกัด ผู้เฒ่าปลูก ผู้เฒ่าปลูกบ่มีสารดอก มีแต่ปุ๋ยคอก เพราะว่าผู้เฒ่าบ่ชอบซื้อ บ่ชอบลงทุน ปลูกขายนำบ้าน หินออกดังเลย อ้าย กินบ่มีแนวแกล้มหินออกดัง ออกดัง ปานวาซาบิเลย กินอะไรที่เหม็นๆ หัวหอม เนื้อปลา วาซาบิ ต้องกินกับปลาแซลมอนเนาะ ตัวเหมียว ขนาดไม่เผ็ดนะเนี่ย ม้วนเข้าไป เนี่ยเหม็นๆ เนี่ย มักหลาย ขนมเส้นตั้งเป็นกิโลนะพี่น้อง กินบ่หมด กินหมดก็เก่งเติบ เป็นกิโลเลย แนวมักนี่หน่อไม้ แนวใดแสลงนี่มักดีดี แนวใดแสลงนี่มัก ผักขาก็แสลงอยู่ กินหลายปวดขา อันนี้ก็แสลง กินหลายปวดขากัน แต่ว่าแนวมัก อ่ะ พี่น้อง อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว กินหมดหลายคัก อ่ะ สวดจุกู คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ